สวัสดีครับอยู่สวนไผ่ฟาร์มเป็ดนะครับ มื้อนี้ตาพลจะมาขุดเงาเงาไผ่นะครับ เพราะว่า <coughs> ตอนนี้ก็เป็นเดือน ตอนนี้ยังเป็นเดือนมกราอยู่นะครับ มกราคมมื้อนี้วันที่ วันที่สิบ สิบแปดแล้วนะครับมื้อนี้วันที่สิบแปด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าแล้วนะครับ ก็มื้อนี้จะเอา ก็บอกเลยว่าช่วงห่วงนี้นะครับห่วงนี้จะเป็นห่วงที่ อ่าการการปลูกไผ่โดยการเอาเอาเหงาไปปลูกเนาะ นานานี่นะครับเขาจะไล่ตั้งแต่ปีละ มกรากุมภามีนาเมษา ไปถึงพฤษภานะครับ เป็นฤดูที่ เหมาะสำหรับการปลูกไผ่มากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะเหงาไผ่อย่างสี่เนาะนี่ อย่างจังซี่นะครับนี่ถ้าเฮาเฮาบ่ต้องไปไปช่ำเด้เฮาบ่ต้องเอาไปช่ำนะครับ ถ้าถ้าเหงาเป็นเหงาไผ่เป็นกรณีแบบนี้นะครับบ่ต้องไปช่ำมันยากนะครับ เอาไปปลูกเลยนะครับ นี่พอตามันจะออกมันก็จะออกบริเวณนี้นะครับ ตาจังซี่นะนี่นี่หนึ่งสองสามโดยปกติเขาจะออกตรงนี้ก่อน อ่าถ้าแม้นเราตัดอยู่ที่ประมาณเฮาบ่ต้องตัดสูงนะครับ ตัดอยู่ที่ประมาณประมาณนี้จะขอหนึ่งสองสามสี่เฮามาตัดขอที่หาเลยนะครับ การการแตกนอนี่เขาจะแตกนอออกบ่บ่นอนี่กับนอนี่เนาะจริงๆเขาจะออกนอข้างบนละก่อนอ่าโดยปกติก็จะออกนอข้างบนก่อน ที่นี่ตะพ่นจะเอาไปซ่อมนะครับ ตัดไปซ่อมเลยโดยการ ใส่กรรไกรหนีบไปเลยนะครับนี่ กรรไกรหนีบกรรไกรหนีบต้องคมนะครับ กรรไกรหนีบใส่กรรไกรคมเลยนะครับก็คือการตัดเฮาบ่บ่นิยมใส่มีดนะครับ แต่ขันเฮามีดนี่คือมันจะแตกขันเฮามีดฟันนี่คือถ้ามีดบ่คมอีหลีหรือหรือมีดคมก็ก็ต้องแตกคือกันนะครับ มันจะแตก เฮ็ดให้มันเสียหายลงไปนี่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่มีดกรรไกรอย่างนี้นะครับ ตัด การตัด ตัดตรงอย่างที่ก็บ่ได้นะครับ ต้องตัดเฉียง เฉียงแบบนี้นะครับเนี่ยให้มันได้แบบนี้นะครับเฉียงเฉียงแบบนี้แหละ หนีบเลยนะครับ เนี่ย ถ้ามันมันมันบ่ขาดเท่ากับมาเปลี่ยนข้างหนึงอีกด้านหนึงอีกนะแบบนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยขาดสี่เลยนะครับ เพราะว่าการเสียหายมันก็จะบ่มีนะนี่มันจะมันจะคมอย่างสี่นะครับ เนี่ยครับ การการตัดยางใส่มีดกรรไกรที่คมนะครับนี่เห็นบ่มันมันจะบ่มีห้อยแตกนะครับ อย่างเช่นว่าไม้ไผ่นี่เป็นไม้ไผ่เลี้ยงเนาะไผ่ไผ่เลี้ยงนะครับไผ่เลี้ยงเห็นบ่มันจะบ่แตกเลยนะครับแล้วก็ตั้นน้ำในไม้ไผ่พันธุ์นี้นะครับ เห็นบ่นี่บ่มีบ่มีอันนั้นเลยนะครับบ่มีรอยนี่เลย ตันเพียบเลยนะครับแล้วก็การกรรไกรครับก็คมนะครับ สามารถที่จะตัด ได้อย่างเนียบนะครับ ที่นี่นะครับ ที่นี่เขาจะต้องมา มาเอาออกไปปลูกหรือว่า อันนั้นนะครับเขาบ่ต้องไปซ้ำเลยนะครับเขาเขาเขาขุดเอาไปปลูกเลยนะครับ เนี่ยวิธีนี้นะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ที่นี่เขาก็จะมาเบิ่งว่า ตัวเชื่อมมันอยู่หม่องไหน การตัวเชื่อมมันอยู่ประมาณประมาณนี้ครับขุดเสียก็หูแล้วนะครับ ว่าตัวเชื่อมมันอยู่ไหนนี่คืออยู่ตรงนี้นะครับนี่ตัวเชื่อมมันจะอยู่ตรงนี้เองนะครับนี่ใกล้ๆนี้ เนี่ยตรงนี้มันจะเชื่อมกันกันระหว่างโคนเนาะกับกับเงานี่เนาะอยู่ตรงไหนอ่าอย่างตัวนี้ก็มีอยู่นี่นะครับอยู่ใกล้ๆนี่ถ้าก็ใส่เลื่อยนะครับถ้าจะใส่เลื่อยอ่า ที่ คมแบบนี้นะครับเลื่อย เลื่อยเงาตรงนี้แหละครับลากมันนี่เนาะ อาจจะเลื่อยเลื่อยมันประมาณนึงนะครับก็หักก็ได้ได้เลย แต่แม้ถ้าเลื่อยเขาไปประมาณนึงนะครับเดี๋ยวนี้แต่คนจะเลื่อย เลื่อยเบิ้งนะครับ แบบนี้เลยนะครับนี่ เนี่ยอาจจะเลื่อย เลื่อยได้ประมาณนึงนะครับ หลังจากนั้นเราหักเลยนะครับเนี่ยเอามาโยกสีนะครับ ว่ามันจะขาดบุขาดเนาะหลังจากนั้นเราก็มางัดเลยนะครับนี่งัดไปนี้เลยนะครับ เนี่ยเนี่ยมันก็จะกระดอนออกมาสินะครับเนี่ยง่ายๆเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ มันจะเป็นออกมาแบบแบบนี้นะที่นี่เราก็จะ เอาบ่ต้องเอาไปไปช่ำดอกนะครับ ไปปลูกเลยนะครับ การปลูกก็เราจะมาขุดหลุม ขุดหลุมวิธีปลูกเนาะปลูกแล้วก็เราจะรดน้ำนะครับ การการเกิดก็จะ การเกิดหรือว่าการงอกนี่จะจะดีแห้งนะครับ รุ่นรุ่นนี้แล้วก็การปลูกเราก็ปลูกฤดูนี้แหละ เดี๋ยวเอาไปปลูกกันเลยนะครับ เดี๋ยวตาพลจะปลูกเป็นตัวอย่างนะครับ คือคือตรงนี้เนาะ ตรงนี้จะเป็นเป็นที่เก่ามันไหนนี่ เก่าเพราะว่ามันปลูกไปแล้วมัน มันบ่ออกมันตายเนาะมันตายก็เลยต้องปลูก ปลูกซ้ำอีกทีนึงนะครับ โดยการปลูกนานี่ละ เอานาเดือน มกรามกรากุมภานะครับ มาปลูก เนี่ยเก่ามันนะครับบ่บ่เกิดนะมันตายนะครับ เนี่ยจะเป็น แบบนี้ครับ คือเขาบ่แตกนอ มันบ่แตกนอมันก็เลย เฮ็ดให้ไผ่เน่าเลยครับเน่าแล้วก็เสียหายตายเลยนะครับ ทีนี้เรามาเพิ่มใหม่นะครับ มาเพิ่มใหม่โดยการเอาจากเงาเหมือนเดิมนะครับ เงานี่ก็ ยางขุดมาเมื่อกี้นะนะครับก็ว่า เป็นส่วนหนึ่งที่ ปลูกง่าย ปลูกง่ายในฤดูนี้เนาะ เนี่ยดินแบบนี้นะครับ หลังจากขุดแบบนี้แล้วเราก็ เอานี่กันเลยนะครับ อันนี้เป็นขี้หมูนะครับขี้หมูใส่จักหน่อยหนึ่งก่อน หนานี่ใส่ได้นะครับ ใส่ผสมขี้หมูได้ หรือว่าถ้ามีขี้เป็ดขี้ไก่ก็ได้เหมือนกันนะครับใส่ได้เหมือนกัน แต่ว่าอย่าใส่หลายเกินไปนะใส่หลายเกินไปนี่มันเฮ็ดให้ไผ่เน่าตายคือกันเลย เนี่ยเราจะเอาโยงแบบ ดิน ดินด้านบนด้านล่างขึ้นมานะครับขึ้นมาหลายๆจากนั้นเท่ากับ ออกมาจักหน่อยนึงนี่บ่บ่ต้องบ่ต้องลึกแห้งนะครับ บ่ต้องให้มันลึกแห้งปลูกไผ่ปลูกแบบง่ายๆ หน้าแล้งนี่ปลูกได้ดีที่สุดนะครับไผ่ ส่วนแบบนี้เนาะ เราก็มาแต่งออกเลยครับแบบนี้เอาบ่ได้เด้ เราต้องมาตัดออกนะครับ ตัดออกเลยนี่ เนี่ยเอาเอาให้มันสั้นๆเนาะ แต่งให้มันสวยๆเนี่ยแบบนี้นะครับ การแตกหนอหรือว่าการแตกกิ่งแขนงออกมานี่ก็ เขาจะออกมาจากตานี่แหละครับ จะมีตาอยู่นี่นี่อย่างอย่างตัวนี้เนาะ เห็นชัดเจนนะครับนี่ตัวนี้จะชัดเจนเลยนะครับ เราก็มาแต่งออกนะครับ เนี่ยเอาแบบนี้นะครับเอาแบบโลนๆอย่างนี้ละ เดี๋ยวเขาก็จะ เดี๋ยวเขาก็จะออกเองของเขาหรอกนะครับ ปลูกนานี่ง่ายนะครับบ่เสี่ยงกับ อ่ามันเน่าเนาะเอาลงมานี่นะครับง่ายๆอย่างนี้ละ การปลูกมีอยู่หลายวิธีนะครับ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้หรือว่าแบบตั้งที่ก็ได้เนาะแต่ว่านี่ตาพลนี่ ชอบนิยมแบบว่าปลูก ตาพลชอบปลูกแบบสั้นๆอย่างนี้ละ เนี่ยเพราะว่า มันมีหลายวิธีจะปลูกเนาะเกิดเหมือนกันนะครับ แต่ละวิธีเกิดเหมือนกันปลูกง่ายๆนะครับ ส่วนหน้าแล้งนี่ก็ เราจะเฮ็ดแบบ ให้มันมีน้ำขังก่อนจักหน่อย เพราะว่าให้ให้มันเป็นร่องน้ำไว้เนาะ เราบ่ต้องหดไม้หดน้ำซุมื้อดอก เราหดอันประมาณจัก สามสี่มื้อมาหดก็ได้นะครับ แต่ว่า ครั้งแรกเราต้องหดให้มันเปียกจักหน่อยนึงนะครับ ให้มันเปียกๆเลยครับประมาณนี้นะครับถ้าจะเปียกหลังจากมันเปียกแล้วมันก็ ตรงนี้มันจะยุบลงไปนะครับ ตรงนี้จะยุบลงไปอยู่ที่ประมาณนึง อ่า ประมาณจัก สิบห้ามื้อนะครับสิบห้ามื้อนี่หน่อเขาจะแตกออกมาประมาณนี้แหละ แขนงในตรงนี้นะครับเขาจะออกออกจะแตกออกจากหน่อตรงนี้เลยนะครับ โอเค นี่คือวิธีการปลูกไผ่จาก ขุดจากเหง้ามาปลูกเลยนะครับบ่บ่ต้องไปซ้ำบ่ต้องไป เสียเวลาในส่วนตรงนี้นะเอามาเอามาปลูกปลูกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาหลายๆแล้วนะครับ โอเค ง่าย ๆนะครับ ผม สูตรตาพลนะครับ ผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สงสัยอันไหนเม่นไว้เลยนะครับ เดี๋ยวตาพลมาตอบให้ โอเคครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ